สังกัดเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ได้รับการพิจารณาจากกรมราชทัณฑ์
เนี่ย พวกเราที่ที่นั่งอยู่ ในเรื่องของการพักการลงโทษ นะครับ ซึ่งพักการลงโทษก็ ไปอยู่ในสังคมได้นะครับ ถามกับเราเยอะนะครับในเรื่องของการ ตามโครงการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเป็นกรณีพิเศษนะครับซึ่งมีทั้งกรณีปกติแล้วก็กรณีพิเศษ นะครับ ผู้สูงอายุ ผู้เจ็บป่วยผู้พิการ นะครับก็ให้พักโทษไปใช้ชีวิต ปกติได้แต่อยู่ในการควบคุมดูแลของกรมคุมประพฤติ เตรียมความพร้อม นะครับโดยอบรม หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ เสนอเข้าสู่คณะอนุกรรมการพิจารณาการพักการลงโทษ นะครับก็ถือว่า
วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทุกท่านที่อยู่ที่นี่อย่างน้อยที่สุดเห็นหน้าตาที่สดชื่นเห็นกลางก็เคยเข้ามา
แต่ตรงนี้ผ่านการกระบวนการหลอมครับ มันจะมีเงินทองแดงตะกั่วกำมะถันหนักที่
แล้วที่อื่นที่อื่นที่เขาไปทำ
ที่ที่อื่นก็ก็ถ้าเป็นเป็นเป็นผมที่อื่นมันผมกรุงเทพเนี่ยเขาเรียกผมจะ
ผมว่า ผมว่าน่าจะมารอมาตรการเลยว่าเรา
เดี๋ยววันนี้ อันนี้ไม่ใช่เอาเอาไก่ใส่ถุงนะ กี่แผงอ่ะ กี่แผงอ่ะ นับแผงไง
อันนี้พี่ ขอบคุณครับ มันพาไปยัง อันนั้นกล้วยหอมใช่ไหม
หอมกัน ตัดมาเลย ว่าเย็นนะ
อ่าหมดเลยหมดเลย จะลงพึ่งนะ
ไม่ได้มีการแบบบูรณาการแต่ว่าถ้าเป็นที่เขาบูรณาการแบบนี้ เขาบังคับให้ กินหมด
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ได้เวลาออกนอกเส้นทาง